เอา ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้จะเห็นตัวปลาแล้ว ท่านประธานว่าคันบ่ได้ปลาพ่อร้อยกิโลมื้อนี้บ่พาลูกบ้านขึ้นมานะ อืมเอาคักมื้อนี้ มวนกบ ครับ อืมพวกหน้าหมวดนึงกำลังเฮ็ดบ้านออกมาอีกอยู่หุ่นเอ้ยคักขนาด เอา อยู่ไสล่ะมันคือบ่เต้นจักเที่ยละปลาบัดเนี่ย เอ้าเนี่ย เอา เอาเอาเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว ของไงของไงบาดนี้พี่น้อง เอาเห็นของไงเราเด้อบาดเนี่ยอยู่ไสล่ะ อยู่ทางไหนล่ะของไงยกไว้เด้อยกไว้ โอ้ อ๋อทหารตื่นของไงพี่น้องเอ้ยบาดเนี่ย เอา เอาแล้วเอาแล้ว ตัวจันแล้วครับบาดเนี่ย
ออกทางไหนถึกแส
เออ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดว่าออกทางไหนผหารพะนะ
เพื่อขึ้นมาจะมาด่างขาดเด้อพี่น้อง
โอ้ทางนั้นก็จะแม่นเป่าเลี้ยงให้นอนลูกเวียดทางนี้บ่ายของไงอยู่ อ๋อฝนก็ตกพี่น้องบัดเนี่ย โอ้ยคัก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 เจ้าเอ้ย บรรยากาศดีครับมื้อนี้บรรยากาศดีบ่ฮ้อนครับบ่ฮ้อน ฮ้อนก็บ่ฮ้อนครับ อากาศดีขนาดครับเอ้ย เสร็จละอันตัวใหญ่ๆว่างหันเต้นโคโลคิเลว่าว่างหันมันไปทางไหนล่ะ โอ้ยครับ เป็นตะลีตวนครับประท่าน เขาเนี่ยบ่ได้วานจักเทียครับมาเรื่องจะป่าอยู่เนี่ย ป้องกันกับพ่อป้องกันครับ เอาเดี๋ยวปลาอีหยังเนาะบาดนี้พี่น้องเอาเบิ่งใส่กันปลาหยังคือมีเกล็ดเอาบาดเนี่ย เอาปลามีเกล็ดพี่น้องเออโอ้ยคักคักปลาไหลโคครับ
ไม่อยากอ่ะได้เลยวะเนี่ย
เออนั่นพุ่นพุ่นเห็นบ่นี่พุ่นโอ้ยดินบับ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 อยู่นี่โอ้ยไก่บ่ได้พี่น้องหางมันตีดินเข้าตาตัวมันใหญ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้ตัวใหญ่ครับครับตัวใหญ่ โอ้ โอ้ปลาไหลปลาไหลเอา ถุงส่งครับถุงส่งใส่ถุงส่งเลย โอ้ยฝนตกแห้งแล้วเอาแค่นี้แหละครับผม
โอ้มีฮอตปลาไหล โอ้บักคอใหญ่ คอใหญ่ โอ้คือคักแต่
มันมีมันมีฝาเนี่ยขั้นนี้ ออกจากตรงมันไล่คุกไปรถบัด
เปิดแล้วเลี้ยนเหเก๋อะไรคุกของไม่น่ะ
โชว์นะ โชว์ให้เบิ่งนะครับ
บ่ได้มันสิไปมันเร็วกันว่า
ว่า โอ้อันนี้อันนี้ได้ไหมบ่ โอ้ยบักปลาไหลโคกตัวเนี่ย โอ้ย ปลาไหลโคกตัวเนี่ย